สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนการปั๊มหินกันนะครับ ผมก็ทำไป ก่อนแล้วนะครับ นี่ครับ ทำอย่างนี้นะครับ เราจะใส่อันนี้เท่าไหร่ก็ได้ครับ เนี่ยครับ ปุ๊บ เห็นไหมครับ นี่ปุ๊บเสร็จ เราก็ ทำอย่างนี้ครับปุ๊บ อย่างนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาดูนี่ครับนี่ครับดับ ปุ๊บดับแล้วก็สว่างดับสว่างดับสว่าง ปุ๊บ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับปุ๊บ พอเราใส่เลสโตนเข้าไปปุ๊บ มันก็จะดับนะครับ ทีนี้ เราก็วางเลสโตนเข้าไปแล้วก็ใส่คันโยกตรงนี้นะครับ อ๋อโอเค ปุ๊บ เราก็ อย่างนี้ใช่ไหมครับวาง เลสโตนห่างบล็อกนึงนะครับเลสโตน เรื่อยๆครับ ปุ๊บมาตรงนี้นะครับ แล้ว ตรงนี้เราก็ใส่ลาวากับน้ำเข้าไปใช่ไหมครับ อย่างนี้ใช่ไหม เว้นบล็อกหนึ่งนะครับ ลาวากับน้ำเว้นไว้บล็อกหนึ่งนะครับ โอเค เราลองสาธิตกันดูนะครับ ชุบ ปุ๊บ เห็นไหมครับได้ครับ เราจะได้ หินพวกนี้นะครับประมาณ13 3ก้อนนะครับผมเรียกอย่างนี้ประมาณ13นะฮะ เดี๋ยวรอมาหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ อุ๊ย โอเค หยุดละ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13เห็นไหมครับได้13ก้อนนะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอมีแค่นี้ครับสวัสดีครับ